สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิมารีวิวพัดลมครับ ร้านช่างหมานสุดยอดครับ ที่หนึ่งของประเทศครับ นี่ครับ นี่ครับ มีหม่องนี้หม่องเดียว หม่องที่เดียวของโลกครับ นี่ครับ พัดลมล่องหนครับ ใบพัดมันสิล่องหนครับ สามารถใช้การได้ครับ เอ้า บ่เชื่อบ่ครับ ผมบ่ได้โม้เด้นี่ ผมเว้าอีหลี อันนี้เรื่องจริงนะครับ เดี๋ยวผมสิเปิดให้เบิ่งครับ นี่ครับ โอ้ย โอ้ Oh no! โอ้ย เย็นซวยๆ ครับพี่น้อง โอ้ โอ้ หลับได้แนวนี้ โอ้ ไปไว้หน้า ดีครับดี นี่มีเครื่องเดียวครับ เครื่องเดียวในโลกครับ สุดยอดครับ
ท่านสิพอหรือยังครับนี่
ฮะ
ท่านสิพอหรือยังนี่
โอ้ย หยัง
ผมว่าผมกดพัดลมจนมือผมปวดเลยนี่ ยามใดอยู่เซานี่
พอละครับพี่น้อง
โอ้ย เปลืองไฟผมครับ
Okay. Yeah.
ก็ใส่ตะกู ตะกู
เอา เน่านี่ เอาไปใส่หลายๆ เอาไป เอา
ขอบคุณครับ